โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เตาประจำกูไม่กินมันเป็นปีแล้ว
กับข้าวบ้านเฮา
แม่ย่างย่างเหยียบเอา
เพิ่นนะ
กินมานานแล้ว
เจ้าของร้านอยู่ไสละสูโอ้เจ้าของร้านกำลังมาเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
มีมะกอกน้ำ มีสตอ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อ้าวมีหยังเนี่ย
โรตีกรอบสิบห้าเหรียญค่ะ
นี่นี่นี่
นี่อร่อย
อร่อยนะทอดใหม่
ข้าวบ้านเรานะครับเด้อ
ๆเลยไม่ ไอ้บังทอด
ลูกชิ้นแหนม
สิบห้าเหรียญ
อันนี้ไม่ใช่บางทอด
อืม
แม่บอกว่าเรื่องเงินว่างอยู่หัน
ลุมกันแล้วลุมกันแล้วเพิ่นนะ
จ้า
มาทุกวันศุกร์ครับผมนี่ฮะ
เชือดเอาเชือด
ปลาแรด
ไปเรียกว่าเอาละครับ
ปลาปลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันแรด
มันแรด
ปลาไม่ค่อยดี
มันแรดเออ
โอ
มันแรด้ ไม่เอาอะมันแรด
อ้าวเลือกกันเลือกกัน
ใช่ใช่ปลาไม่รักดี
ไม่ค่อยดี
อืม
ไอ้นี่มัน
มะกอกน้ำอร่อยนะนี่สตอ โอ้ขายของคู่
ถ้าปลากับตัวนี้นะ
พูดนะ
กันเลย
คู่กัน
เออนะ
โอ้
เลยแหละ
โอ้พูดนะไม่ขายขายของเลยครับ
เออ นี่สตอนี่เรียกแรกส
บ่
สี่สิบห้าเหรียญจ้ะ
ตอ
อืม
ขายส่ง
ว่าเอาดอกเอารวดได้แล้วนะกินมื้อนี้ได้ปิ้งไก่แล้ว
จ้าพี่
นี่นี่
จ้า จ้า
นี่เส้นบุก
อะไรนะ
อันนี้เท่าไหร่ล่ะ
เส้นบุกเส้นบุกมี
โรตีกรอบสามสิบห้าค่ะแหนม
อะไรนะเส้นใหญ่
เส้นบุก
เนี่ย
ฮะ
เส้นบุกใช่ใช่
บุกอร่อย
เอาไปยำก็ได้ต้มยำก็ได้ทำอะไรก็ได้
ยำอร่อย
ใช้เส้นบุก
เราก็ได้ถา
อะไรแก้วนั่นเหร้อ
ใช
กินอร่อ่ ย
โอ้
เขากินกินพวกนี้ไม่อ้วนกิน
อืม
แคลแคลเซียมแคลเซียมต่ำกว่าวุ้นเส้นอีก
สุขภาพ
อืมนี่ครับของบ้านเราครับ
มีคนสั่ง
อร่อยถูกหลักราคาทางอนามัย
ผมนี่ ของบ้านเรานี่
ไปทำอะไรก็ได้
อันนี้เอายังเนี่ย
สามห้าทอนสิบ้ห้า
โอ พอดีมักแหนมครับ เอาแหนมอืม
เหนียมอะไรครับเนี่ย
แหนมนิตยาอืม
นิตยา
เข้าใจนะ
หมูยอ
ถ้าจะกินเปรี้ยว พี่ก็วางไว้ข้างนอกแต่ถ้าพี่ไม่กินเปรี้ยว
นี่แหละของบ้านเรา
พี่ก็
ไว้ข้างใน
อ่าจ้าพี่ผิดแป๊บนึงนะสิบห้าเป็นยี่สิบ
เล็ก นี่กระตอไอ้นี่ยอ
ยี่สิบ
ครับครับ
ไอ้น้อยนี่
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ
ไม่กินตอไม่กิน
สี่สิบห้า
ส่งตรงจากเมืองไทยครับ
โรตีให้แล้ว
ตอเหรอ
มาฮ่องกงนะครับนี่ครับ
กินอะไรไหมพี่
สองอย่างนี้คุณเลือกอะไรครับคุณเลือกตอนหรือเลือกยอ
อืม